ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการ นครร้อยศิลป์ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด เปิดศึกชิงชัย ความเป็นเลิศทางวิชาการ ณ บัดนี้
การแข่งขันทักษะวิชาการในครั้งนี้ มีกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน แปด กลุ่มสาระ และระดับอุดมศึกษาหมวดวิชาศึกษาทั่วไป ด้วยความร่วมมือจาก สาม สถาบัน ได้แก่ วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ และวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา
การจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการของภาควิชาศึกษาทั่วไป หรือนครร้อยศิลป์ครั้งนี้ เป็นการจัดกิจกรรมตามโครงการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู สาม สถาบัน ถือว่าเป็นมิติใหม่ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ในวิทยาลัยนาฏศิลป์ ภาควิชาศึกษาทั่วไปทั้งสามสถาบัน ได้ประชุมปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาบุคลากร ผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์การจัดการศึกษา ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภาควิชาจะร่วมมือร่วมใจกันคิดหากิจกรรมอื่นๆ อีกเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่องให้ดีต่อไปในอนาคต
วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ทั่วทุกเขตทั้งแดนไกลและในสยาม สถาบันเลื่องชื่อระบือนาม วัฒนธรรมศิลปะนาฏดุริยางค์ พระคเนศสัญลักษณ์แสนศักดิ์สิทธิ์ ทรงมหิทธิฤทธิ์เทพสรรสร้างชาวเขียวขาวตั้งจิตบูชิดมิจาง ร่วมกันสร้างเอกลักษณ์ไทยให้รุ่งเรือง ประพฤติ ดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้ เชิดชูศิลปะให้ฟูเฟือง เสียสละสามัคคีเกียรติประเทือง นามรุ่งเรืองนาฏศิลป์ถิ่นร้อยเอ็ดเอ่ย วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด